ดีค่ะ สวัสดีแม่แม่นะคะ พบกับเราช่องพลาย ทองคูณนะคะ วันนี้ก็ มาดูหนุ่มวัดนะคะ หนุ่มวัดเขาแต่งตัวใส่แยงนะคะ เขามาหาแม่ดอกรัก วันนี้น้องวัดหัดนะคะ หัดใส่แยงนะคะ ใส่แยง แยงก็ไม่ใช่ใหญ่นะคะ แยงเล็กนะคะ ที่เราทำไว้เพื่อช้างเล็กนะคะนี่ ฝึกนะคะ ฝึกให้น้องวัดได้ ชินนะคะ ชินกับ แหย่งบนหลังนะคะ เพราะว่าเวลาโตขึ้นนะคะ มีงานบวชงานอะไรนะคะนี่ จะได้ นะคะ ฝึกตอนนี้นะคะ โอ้โตเป็นหนุ่มแล้วจะเท่ากับแม่ดอกรักแล้วนี่ สูง ครึ่งตัวแม่ดอกรักแล้วน้องวัดนะ เป็นหนุ่มแล้วนะคะ
หมดแล้ว แล้วข้างเข้าไว้ข้างกินได้ไหม เข้าไป
อันนี้ก็ แยงตัวนี้ก็ทำสำหรับไว้น้องทองคูณนะคะ ทำไว้ให้น้องทองคูณแต่ว่าน้องทองคูณไม่ได้ใช้นะคะ วันนี้น้องวัด จองเลย
เฮ้ย
เหมยเอ้ยทำอะไรลูก
เอ้ยเวลาคือบ่กินเอ้า บ่มีกล้วยหรอกหาแต่กล้วย
นู่นนู่น
เฮ้ย
โอ้ยดูแม่ดอกรักก็สะกิดไว้นะคะสะกิด น้องวัดไว้ว่าไม่ให้ไปนะคะนี่สะกิดไว้
นี่กูใหญ่เขาได้เมียสุด
ดูเขาทำเหมือนกับแม่กับลูกนะคะ เขาชอบนะคะ ชอบเอางวงนะคะ ใส่ปากตัวนู้นตัวนี้นะคะ <laughs> แต่ว่าป้าแพรกับแม่ดอกรักไม่เป็นไรนะคะ ไม่รู้ ทำนะคะ ไม่รู้ทำ แต่ว่าตัวอื่นนะคะ อาจไม่แน่นะคะนี่
โอ้ยเอามาโยนให้กินมาโลด
วันนี้มา
มา
เล่นนะคะ มาเล่น มา หาคุณแม่ดอกรักนะคะ น้องวัดมาอยู่นี้ก็นานแล้วนะคะ
เดือนแล้วจะได้กลับวันนะครับเจ้าอาวาสตามหาแล้ว
กี่วันแล้วมาอยู่ที่นี่
เกือบเดือนแล้วครับ
จะถึงเดือนแล้วนะคะ
มาแต่วันที่ 16มื้อนี้วันที่เท่าไหร่มื้อนี้
วันนี้วันที่
3 วันครับ
23บอก23 วัน
26ก็ถึงเดือนหนึ่งพอดีครบเดือน
อย่าหันตูดไปหาเขาเด้อลูก
เอ๊ะเขาจะจับหางดิ
เดี๋ยวเขาสิ จับหางได้ บ่แม่นป้าแพรแม่ดอกรักเด้อบุญดี <laughs> บุญดีไม่ชอบเด็กนะคะนี่ อายุน้องก็20 ปีเลยนะคะ บุญดีนะ ป้าแพรแม่ดอกรักก็ยังอายุน้อยกว่าบุญดีนะคะ
เอ๊ะ หวงกันเหรอวะ โอ้ย เอ้า
จะ
หวงกัน
เดินไปแม่ดอกรักก็สะกิดไว้
ห่วงแล้วนะครับ
หวงกันละหอบนี้
เอา
ไม่ได้
เลย
หอบแล้วได้ ใบมะพร้าวนะคะหอบไปเลยแม่ดอกรักไม่ให้เลย
ไม่ให้น้องวัดทานเลยนะครับ ให้ทาน
<laughs> อันนี้ก็ได้ต้นสับปะรดนะคะต้นสับปะรดจากช่องพายวันชัยนะคะหรือว่าน้องฝนก็มีแม่ FC นะคะที่ ได้ ช่วยนะคะจากช่องน้องฝนนะคะ1 กองนะคะให้ครอบครัวแม่ดอกรักนะคะนี่
เอ๊ะเขากัดเนื้ออยู่
ไม่กินนะคะไม่กินแต่ว่าเล่นนะคะ แม่ดอกรัก ก็หวง ไม่ให้
เอ๊ะ
อ้าวขอกิน
เขาจะฟ้องเราบ่กินเนี่ย เอา
น้องวัดเป็นช้างนะคะที่ชอบเล่นนะคะหยอกย้อกับแม่ดอกรักนะคะเหมือนกับลูกกับแม่เลยนะ
เอ๊ะเวลาให้กินบ่กินดิ
ไม่กินจะมาเล่น อันนี้ก็เดี๋ยวอีกไม่กี่ปีนะคะไม่กี่ปีน้องวัดก็จะได้ <laughs> มีสาวๆนั่งบนหลังแล้วนะคะนี่ก็เป็นหนุ่มแล้วนะคะ เป็นหนุ่มสูงแล้ว
เออ
จะได้ออกงานแต่งตัวสวยๆนะคะ ก็เลยต้องฝึกนะคะฝึกใส่แยงบนหลังนะคะนี่ ช้างตัวผู้นะคะ ถ้าน้องวัดมีงาก็คงจะสวยนะคะเนี่ยอันนี้ไม่มีงา
เมื่อช้างตัวมี
เป็นตัวเมียเลยนะ
เบอร์มากินมายานี่
เขาไ
ไปกินเลย เอาเลย
ม่กินใบมะพร้าวขอกินหญ้า วันไหนจะกลับวัดน้องวัด
น้อยเขาใกล้แล้วโอ้ยมัน
อีกจักน้อย อีกจักมือ
เจ้าว่าถามหาแล้ว
โอ้จะเอาว่าถามหาแล้วถามหาสร้างเพิ่นคือฮอด
เจ้าว่าไม่เคยได้หยอก
<laughs>
เจ้าเคยหยอก
เพิ่นเคยอยู่วัดเนาะ
โอ้ย
มีอะไร ท่านก็จะเอามาให้น้องวัดทุกเช้าเลยเวลาฉันอาหารเสร็จนะคะ
เวลาฉัน
อันนี้ไม่มีน้องวัดอยู่ที่วัดก็คงจะเหงา
ด้วย
ครับดูจะหน่อยเนี่ย
ไปออกกำลังกายไป วันนี้ก็จะเดินออกกำลังกายก่อนนะ
โอ้ย
ถอยลูกถอยถอยอย่าไปหาน้องบุญดี ถอยมาลูกถอยมา มาเร็ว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 
แต่ว่านี่มาอยู่กับน้องเขาอยู่ ลองมึง
ต่อไปก็ถือฟังมันเลยเนี่ย
<laughs> ไปลูก เดินนะคะเดินฝึกก่อนนะคะ ใส่แยงบนหลัง ฝึกไปเรื่อยๆนะคะนี่ แยงก็เล็กๆนะคะทำสำหรับช้างเล็กนะคะ ทำไว้ให้น้องทองคูณนะคะนี่ไปแล้ว ถ้าน้องทองคูณอยู่ก็จะเดินคู่กันเลยนะคะนี่ เป็นหนุ่ม สุดหล่อเพราะว่า เป็นช้างสีดอเหมือนกันทั้งสองเชือกเลยนะ ไปแล้วไปแล้ว
มันมีสองเสือกแล้วมันมีสามเลย พอชอบมาผม
พลอยทองก็สีดอ อันนี้พลอยทองเขาโชคดีเขาได้น้องชายแล้วตาลือนะคะได้น้องชาย แม่ดอกรัก ของเรานะคะคงไม่มีแล้วนะคะแม่ขาดู ถึงวันกำหนด แล้วนะคะเลยมา1 เดือนแล้วนะคะนี่ แม่ดอกรักเราไม่คลอดเลยนะคะ อ้วนจ้ำม่ำเหมือนหมูแต่ว่า <laughs> ไม่คลอดก็แปลว่าแม่ดอกรักของเราไม่ได้ตั้งท้องนะคะ โอ้ยลุ้นมาตั้งนานค่ะลุ้นมาตั้งนานนะคะ เพราะว่าเราก็ ดูอาการแม่ดอกรักนะคะตั้งแต่ น้องเริ่ม ที่ ไปผสมพันธุ์มานะคะ ก็มีอาการนะคะเหมือนกับน้องทองคูณมากเลยนะคะ เพราะว่าลูกสองก็ดูยากนะคะเพราะว่าเต้านมนะคะก็มี ใหญ่นะคะ ดูยากมากเลยนะคะขมับก็ไหล ถ่ายเลี้ยวก็ถ่ายนะคะ แล้วก็ กินก็เยอะ อ้วนก็อ้วนนะคะ เหมือนมากเลยนะคะอันนี้เราก็รอเวลามา เลยมาแล้วนะคะนี่แม่ดอกรักนะคะ อันนี้เราก็คง ไม่ได้ท้องแล้วแม่ดอกรักนะคะนี่ คุณพ่อคุณแม่ก็ตั้งตารอนะคะรอคอยนะคะ รอคอย ตัวเล็กๆนะคะ กับแม่ดอกรักของเรานะคะนี่ก็ไม่เห็นสักทีเลยนะคะ อันนี้ก็รอลุ้นไปอีกนะคะบุญวาสนาของเรายังไม่ถึงนะคะอันนี้แล้วแต่บุญแล้วแต่บุญนะคะ วาสนาของใครนะคะ ช้างนะคะ ช้างนะคะได้ลูกยากมากเลยนะคะนี่ ถ้าได้เหมือนวัวควายนะคะถี่ๆกันก็คงจะดีนะคะนี่ คุณพ่อคุณแม่ตั้งตานะคะรอความหวังกับแม่ดอกรักนะคะ 100% เลยนะคะนี่ 100% นะคะ แต่แล้วก็กลายวันกลายเดือนมาแล้วแม่ดอกรักนะคะ น้องก็คงไม่ได้ตั้งท้องค่ะแม่คะ คุณพ่อคุณแม่ก็คงจะตั้งตารอคอยความหวังจากแม่ดอกรักนะคะนี่ รอนะคะ รอบุญวาสนาอีกนะคะ เดี๋ยวรอให้แม่ดอกรัก สักพักก่อนนะคะเดี๋ยวจะหา พ่อพันธุ์นะคะ พ่อพันธุ์ อาจจะโชคดีในปีนี้66นะคะนี่ คุณแม่ก็มั่นใจ 100% เลยนะคะ มั่นใจเลยดูอาการแม่ดอกรักนะคะเหมือน เพราะว่าเราเคยมีแต่ลูก ช้างลูกแรกนะคะลูกหนึ่งลูกสองลูกสามเรายังไม่มีนะคะ เราก็ดูนะคะดูแม่ดอกรักเราก็เหมือน อาการ เหมือนตั้งท้องเหมือนทองคูณเลยนะคะไม่ใช่แต่ละพวกเรานะคะไม่ใช่แต่ครอบครัวเราดูนะคะพ่อควานแม่ควานที่เคยมีลูกช้างหลายๆเชือกนะคะ ท่านก็มาดูให้เราด้วยท่านก็บอกว่าแม่ดอกรักของเรานะคะ ตั้งท้อง 100% เลยนะคะนี่แน่นอน วันนี้ก็รอลุ้นไปอีกนะคะรอลุ้นไปอีกนะคะ อาจเราจะมีบุญวาสนานะคะ มีบุญวาสนา อันนี้ตาลือเราก็มีเขาได้ลูกสองแล้วนะคะน้อยหนาก็เป็น พี่สาวแม่ดอกรักนะคะเป็น แต่ก่อนเป็นเสือญาติเดียวกันนะคะ อยู่กับครอบครัว แม่ควานพ่อควานนะคะแต่ก่อนนะคะนี่ เราจะมีบุญวาสนาเหมือนตาลือไหมน้อนะคะ ได้ลูกช้างแล้วสองเชือกมีแต่ช้างตัวผู้เลย สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาในช่อง ไอทองคูณแม่ดอกรักนะคะ วันนี้นะคะนี่ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ที่แม่แม่เข้ามานะคะ ที่คุณแม่ได้ คลิปน้องทองสุกนะคะ ตอนน้องทองสุกตกรถนะคะ ให้แม่แม่ได้ดูนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็คงจะเป็นห่วงคิดถึงนะคะ น้องทองสุกมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้น้องก็ สุขภาพ แข็งแรงนะคะ กินหญ้าเยอะนะคะ กินหญ้าได้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวรอดูวันที่2อีกนะคะ ว่าคุณหมอเขาจะทำ ยังไงกับน้องทองสุกบ้าง คุณหมอบอกนะคะ เขาจะดูน้องทองสุกอีกวันที่2นะคะ เราไม่สามารถนะคะแม่ขาไม่สามารถขอโทษทีขออภัยด้วยนะคะ ไม่สามารถถ่าย เห็นตัวน้องได้ ถ้าน้องไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ ก็เคารพในกฎ นะคะกฎของท่านคุณหมอด้วยนะคะก็ให้ อันนี้เราก็ได้แค่พูดแค่เล่านะคะ อาการน้องทองสุกนะคะ ให้แม่ๆได้รับทราบได้รู้นะคะนี่ เราก็เป็นห่วงน้องนะคะ เป็นห่วงน้องดู เราก็ไปดูแลน้องทุกวันนะคะ เฝ้าไปดูน้องทองสุกนะคะ ที่โรงพยาบาลนะคะนี่ ก็ ไปถามอาการกับคุณหมอเป็นยังไงน้องของเรานะคะ หมอว่าอาการน้องก็แข็งแรงนะคะ แข็งแรงมากกินหญ้าได้เยอะนะคะ เราก็ยัง แล้วก็รอดูวันที่2อีกนะคะ คุณหมอจะตรวจ ดูอีกนะคะ วันที่2นะคะ คลิปนี้ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดกระดิ่งนะคะ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัว น้องทองคูณหรือว่าแม่ดอกรักของเราด้วยนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า